การเฮ็ดแบบนี้มันดีจั่งใดครับ
ได้ขายซุมื้อแล้วได้เงินซุมื้อนี่
อ๋อได้ขาย ได้เงินซุมื้อเนาะอ๋อได้ สวัสดีครับผมบ่าวบุญชูนะครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงนะครับ ของคุณแม่ฮัทนะครับ
แม่ฮัด
ครับ อยู่พิกัดกับบ้านนาทมตำบลนาทมอำเภอนาทมนะครับ กับเพิ่นเฮ็ดเกษตร ผสมผสานนี้เฮ็ดโดนแล้วบ่ครับ
เฮ็ดมาได้2 ปีแล้วจ้ะ
อ๋อ2 ปีนะครับบักต้นบักหุ่งนี่จักปีแล้วครับต้นบักหุ่งนี่ครับ
ปีเดียวจ้ะนี่
อ๋อครับบักหุ่งพันธุ์หยังครับนี่
ยังไม่พันธุ์อย่างพันธุ์ทั่วไปพันธุ์พื้นบ้านนี่นะจ้ะ
อ๋อ พันธุ์พื้นบ้านเราเนาะ อ๋อหน่วยใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยอิหยังแหน่นี่
ฟาดโกจ้ะฟาดโกของบุญมาพันดวงจ้ะ
อ๋อฟาดโกโอ้โฆษณาให้เพิ่นนำอีกเนาะนี่
จ้ะ
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
เบิ่งหลายๆต้นจ้ะ
อ๋อบักหุ่งหลายนะครับ อันนี้ต้นหยังนะครับ
ต้นผงชูรสน่ะต้นนั่น
อ๋อผงชูรสเนาะ
ต้นหยังบ่จ้ะนี่ลืม
กินได้อยู่เนาะอันนี้เนาะ
กินได้นึ่งลวก
อ๋อนึ่งกับปลาเนาะ โอ้นี่กระดกนะครับ
จ้ะ
สะออนบักหุ่งเนาะ ได้ขายบ่ครับนี่บักหุ่งนี่ครับ
ได้ขาย
อ๋อ ขายนำเนาะกินนำเนาะ
ใครสั่งก็ขาย
อ๋อครับอ๋อฝนก็ตกนำเนาะนี่เนาะ
โลละ 10 บาทโลละ10 บาท
อ๋อฝนก็โล่ลงมาบัดนี้ ครับต้นบักเพชรก็มีนะครับ
ต้นบักเพชรต้นบักถั่ว
ครับต้นบักถั่วก็มีครับ เดี๋ยว ไปทางนะครับยัง
มาทางพีก็ได้
โอ้ฝนตก <laughs> โอ้ยฝนก็ตกนะครับนี่โอ้บักหุ่ง
ฮะ
ครับบักหุ่งงามอากาเสะนะครับนี่
โอ้โหเป็นงาม อยากหยังก็ได้กินเบิด
ครับปลูกแบบผสมผสานเนาะครับ บักหุ่งโอ้
โหระพา
สวยสวยสวย
ไปขาย
อันนี้ต้นหยังนะครับ
โหระพาไปขายโลละ
อ๋อ
50 บาทให้เจนิด
อ๋อโลละ 50 บาทครับ
บ้านนาทม ร้านก๋วยเตี๋ยว
เก็บตลอดแม่นบ่ครับนี่
เก็บตลอด
อ๋อส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เอา
ปีหนึ่งได้หลายอยู่บ่ครับนี่
ต้นบักหูต้น ปีหนึ่งบ่จ้ะ
ครับ
แปลงนี้มันได้เป็นพันสองพันเลยได้นี่ขาย
อ๋อแปลงเดียวนี่เนาะ
ไปยาวไปนี่
อ๋อเก็บส่งคือมื้อแม่นบ่ครับ
ส่งบ่ได้ดน ทางเสื้อกระซุบมือเพิ่นสั่งแล้วจะเอาไปขายเพิ่นนะ
อ๋อครับ อันนี้ก็บักหุ่งโอ้บักหุ่งดก โอ้ ขายจั่งใดครับบักหุ่งนี่ครับ
โลละ10 บาท
โลละ10 บาทเนาะโอ้ ขายตามร้านค้าทั่วไปเนาะครับ
ถึงขายถึงแถม
แล้วทั้งขายทั้งแถม
<laughs>
อ๋อบักเผ็ดก็มีครบน้ำอันนี้อันไผ่ยังนะครับ
ไผ่กิมซุง
อ๋อไผ่กิมซุงนะครับ มีหน่อออกตลอดป่ะครับนี่
คันหดน้ำก็ออกหั่นแหละ
อ๋อ
หดน้ำหดมันก็ได้หดน้ำ
หดน้ำออกตลอดเนาะผักเกษตรนี่ขายเฉพาะผักเกษตร
บ่เอาไว้ถ้ากิน <laughs> พูดหลายบ่มี
อ๋อนึกว่า พริกนะครับขายเฉพาะบักพริกอันนี้ก็ได้
พริกก็ขาย
อ๋อ
3 ขีด 20 ขาย
อ๋อ 3 ขีด 20หงกระดกขนาดนะครับหง บ่ได้ใส่เคมีกันบ่ครับ
บ่ได้ใช้มีแต่ใช้อันอาหารเสริม
อินทรีย์เฮาเนาะ อ๋อ
กับปุ๋ยคอก
โอ้
ขี้ควาย
ดกขนาดครับ มันจะหน่วยใหญ่ๆครับ อ๋อ อันนี้ซาอย่างครับนี่
ตาเลี้ยงกบ
อ๋อมีกบอยู่ครับนี่
มีก็บ่หลายจ้ะ
อ๋อ น้ำ คือน้ำปุ๋ยเนาะ <laughs> โอ้ต้นนี้คือหน่วยใหญ่แท้ต้นนี้ โอ้ ผสมผสานบ่อึดอยากบ่อึดกินเนาะครับ
แม่น มาเบิ่งห้างมิ้มพี่บาด
ครับ บ่ตอดบ่ครับ
นี่ห้างมิ้ม
<laughs> โอ้หังมิมก็มี โอ้ครับมีน้ำผึ้งน้ำนะครับนี่ มีมิมน้ำครับโอ้ อันนี้กล้วยยังครับอันนี้
กล้วยข้าวก่ำ
อ๋อกล้วยข้าวกำ
นี่ต้นมันต้นหนึ่งเป็นหมากลูกออกแล้ว
กล้วยข้าวกำนะครับ มีหมดเนาะบัก
นี่ต้น
โอ้นี่หน่วยใหญ่ ครับหน่วยใหญ่ขนาดครับ มะละกอ นี่กบบ่ครับอันนี้
กบ อยู่น้ำในน้ำ
อ๋ออยู่ในน้ำเนาะ อันนี้ภูเนาะอันนี้เนาะ
ปู
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอันนี้
แม่พันธุ์
โอ้ใหญ่แท้นี่ ปาโธ นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์กบ อันนี้สาปลาดุกนะครับนี่
ปลาดุก
สระเลี้ยงปลาดุก ขายอยู่บ่ครับนี่ปลาดุกนี่ครับ
ยังน้อยอยู่บ่ทันละขาย
อ๋อยังน้อยอยู่เนาะ เกษตรผสมผสานข้างบ้าน มีอยู่มีกิน ย่านกล้องบ่ <laughs> อาหารปลา โอ้ แหล่งอาหารครับ สร้างแหล่งอาหาร มีอยู่มีกิน พามาเบิ่งต้นมะละกอครับ บักหุ่งหลายครับเพิ่นปลูกไว้ มะละกอ มันจะลูกใหญ่ๆ บักถั่วก็มีครับ ถั่ว บักถั่วครับนี่ก็บักหุ่ง มะละกอ อันนี้ไผ่ยังนะครับ
ไผ่เลี้ยงน้อง
อ๋อไผ่เลี้ยงน้องเนาะ โอ้นี่โอ้โห โอ้หน่วยใหญ่ฮะครับ ข้อดีของการเฮ็ดแบบนี้มันดีอย่างไรครับ
ได้ขายซุมื้อเลยได้เงินซุมื้อนี่
อ๋อได้ขาย ได้เงินซุมื้อเนาะอ๋อได้กิน
<laughs> มื้อละ 10 บาท20 บาทก็เอา
อ๋อได้กินได้อันนั้น
<laughs>
ซุมื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ แม่ฮัดเนาะ
จ้าจ้า
ที่พาย่างชมสวนเศรษฐกิจพอเพียง
จ้า
ฝากผู้ ขอบคุณผู้รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ